สวัสดีครับ วันหยุดวันอาทิตย์ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมา เที่ยวต่างจังหวัดครับ ที่นี่ก็คือจังหวัดชลบุรีครับ เป็นอ่างเก็บน้ำ บางพระครับ วิวธรรมชาติสวยงามครับ ก็มี คนมาเที่ยวเยอะเหมือนกันครับ นี่ครับถนน ใครที่ชอบปั่นจักรยานก็ มาปั่นได้นะครับ ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยาน ก็ ปั่นรอบรอบอ่างก็ ผมไม่แน่ใจว่ากี่กิโล อาจจะหลายกิโล ใครที่ชอบปั่นจักรยานก็มาปั่นได้นะครับ นี่เลยครับ วิวสวยครับวิวสวย ถ้าเช้าเช้าบรรยากาศจะดี นี่ครับข้างบนข้างบนก็จะเป็นบันไดขึ้นไป เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปชมวิวข้างบนครับ นี่ครับ ไปดูน้ำในอ่างเก็บน้ำครับ ก็จะมีบันไดขึ้นไป จะเดินขึ้นไป วันนี้แดดอาจจะแรงหน่อย อาจจะร้อนถ้า เพื่อนๆจะมาเที่ยวมาเช้าหน่อยครับ อากาศจะได้เย็นๆ บันไดก็สูงกันนะ ออกกำลังกาย มาเช้าๆหน่อย วิวสวยครับ วิวสวยมากเลย จะมีภูเขา อ่างเก็บน้ำบางพระ จังหวัดชลบุรี เดินขึ้นไป กี่ขั้นเนี่ยไม่ได้นับแล้ว <laughs> โอ้ ก็ยังดีมีราวให้จับ ออกกำลังกายครับ ใคร ออกกำลังกายก็ มาวิ่งก็ได้หรือผู้ที่ชอบปั่นจักรยานก็ เอาจักรยานมาปั่นครับ รอบอ่างเลย จะมี เลนจักรยานให้ปั่น ปลอดภัยครับปลอดภัย เดินขึ้นมาก็หอบเลยนะ ว้าว ถึงแล้ว นี่ก็ นี่ครับ น้ำ โอ้โห น้ำเยอะมาก เดี๋ยวจะเดินไปดูตรง วิวก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ นี่ครับข้างบนก็มีถนนให้ ได้วิ่งออกกำลังกายได้ นี่ครับ วิวสวยงามวิวสวยงาม มันก็เป็นจะเป็นถนนสุขุมวิทนะครับ สุขุมวิท
ต่อไปท่านจะได้พบกับ พระเอกประจำ
นี่ครับ
อันนี้เราสัมภาษณ์มาจาก
วิวสวยมากวิวสวยมาก หน้าหน้า หน้าไปพายเรือเล่นนะ หน้าไปพายเรือเล่น โอ เค วิวสวยงาม วิวสวยงามมากวันนี้ ฝุ่น พี เอ็ม ท้องฟ้าจะครึ้มๆหน่อย พี เอ็ม มัน พี เอ็ม น่าจะเยอะ ก็มีคนเขามาตกปลาเห็นเขาบอกว่าตกฟรีนะ คนเขามาตกปลากัน นี่ครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ โอเค